นะคะ
เจอกันนะครับผมเอาท่านี้คือคิวเก่าแท้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกจักก่อนจักคราวก่อนพี่น้อง ตอนนี้ทีมห้องเครื่องเรากำลังแข่งขันทำเวลาแห้งพี่น้องว่างานเร่งรีบมากทุกคน อันนี้บรรยากาศห้องเครื่อง บรรยากาศ สวัสดีจ้านี่พี่น้องบรรยากาศห้องเครื่องมีเนี่ย รวมแต่เก่าบ่เพี้ยนติพี่
มันเรื่องแล้ว
มันเรื่องเหรอ ปังปังครับขอบพระคุณนะครับผม ฮะ เอาเฮาใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เด้เฮาก็เลยนั่งแต่งตอนนี้ก็สิเยอะแล้วล่ะ เกี่ยวมันไปล่างหน้าออกว่าโยบอกว่าเขาเลื่อนเขาเศร้าไหลพะนะ เกียมันมาเบิงหยัง เล่าตัว กลางบ้านแม่กับเขาลูกขอบพระคุณหลายๆครับผมพ่อจ๋ากับอายมาถึงหรือยังครับมาถึงแล้วครับผม มาฮอดแล้วพี่น้อง มาอีกก็มาถึงแล้วเช่นกันนะครับผมแม่แม่จ๋าอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดกันด้วยพี่น้องขึ้นนี้บัตรรอยี่สิบเก้าบาทอ๋อทางนี้ได้ยังกินอ๋อทางนี้
ต้มไก่ใบมะขามค่ะ
ต้มไก่ใบมะขามค่ะทางนี้ต้มไก่ใบมะขามนะคะ อ่าอันนี้พี่ฟิล์ม อันนี้พี่ฟิล์มสวัสดีค่ะนางเอกน้อย
สวัสดีค่ะ นางเอกน้อยน้อย
มาฮอดแล้วนางเอกน้อย นางเอกน้อยหน่อยมาฮอดแล้ว นางเอกน้อยหน่อยมาฮอดแล้วพี่น้องอุ้ยพี่น้องทางผุดคนหลายคือบ่อยากย่างไปเท่อยากอายอ่ะเพราะว่าบาเบิร์ดแต่งหน้าได้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งหน้าบาเบิร์ด รอบอสน้อยใส่ชุดเพชรใหม่เจอกันในกลุ่มคืนนี้นะครับผมมีรุ่นแท้แน่นอนพี่น้องครับผมห้ามพลาดการติดตามนะครับผมรออยู่แล้วครับขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีจ้าลูกสวัสดีครับผมน้องเบลภาวินีก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญพี่น้องเขาคุมนะ
วันนี้เข้าร่ำเรียนแก่นามาค่ะ
อายบ่แมน
เอาอย่างสนะ
แม่ยา
อ๋อโอเค
แม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยเด้อคืนนี้
ชุด
ตอนนี้ทีมอ่ะ ทีมอ่ะคือว่าอย่างทีมศิลปินเฮาพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องขอเบิ่งจักข้าวก่อน ทีมศิลปินเราตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าแต่งตาแต่งเนื้อแต่งตัวอันนายเอกหน่อยนนนี่เฮาสวัสดีค่ะ คืนน้ำมูบ่มื้อนี่
ขึ้นค่ะ
คืนค่ะ นายเอกหน่อยนนนี่คืนเด้อพี่น้อง โอเค
เองที่
โอเค นี่ หมูหยองเจราพรกับมาหอดแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะกำลังแต่งหน้าแต่งตานะจ๊ะเอาไม่หยังนี่พวกย่อผัวตีเด้อ
บ่แม่น
ตี
เขาบ่อยาก
ยิงด้านล่างวัดเอ้ายังนั่นน่ะ บ่ อันนี้พระเอกโอฉลองชัยครับผม
ใส่ฟิลเตอร์ไปครับสวัสดีครับ
บ่ใส่กระรอดครับผมบ่ใส่กระรอดเอาส่งนี่ติ
อย่าว่าตัว แม่น
ติ
นกส่งนกหัวขวัญ
อืม ส่งหัวขวานหัวขวานจังได
อืม
รอในกลุ่มเนาะค่ะเจอกันในกลุ่มครับผมเจอกันในกลุ่มเด้อ พระเอกหน่อยพระเอกไงเขากำลังแต่งหน้าแต่งตากันอยู่พี่น้องอันนี้กับพระเอกหน่อย อันนี้ก็พระเอกน้อยครับผม แนวขาดผมพี่น้องอย่าคิดว่าพี่เสด็จเด้อครับเด้อบอลพี่เสด็จเด้อ
เตอเตอเตอ
โอเคนนทนดลนี่เองพี่น้อง
เออเย็นครับ
มื่อนี้เขาทั้งสองกลุ่มเลยรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะ
เขาลงตัวนี้ก็เย็นแท้
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหม
มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก วันนี้มีเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ไหมนี่
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมนี่
กับลูกสาวนะคะ
ลูกสาวนะคะ
วันนี้ลูกสาวเรากับซิมาไลฟ์สดนำ
ค่ะ
นี่ล่ะเซอร์ไพรส์ หวงหวงย่ายแล้วย่ายอุ้ม ย่ายอุ้มน้อง
มีหน้าต่างในหัวน้ำปุ๋ย
หวงเลย
เออ
เหมือนจะมีเรื่องอุ้มเนาะ
เงือแต่ว่าเงือแต่ว่าอันยืนได้นี่ล่ะมันเศร้า
ไป
นี่
ที่ย่างแล้ว
เอ อย่างพร้อมเนี่ย
ฮะ
นี่
เด็กหน่อย
เออ
เด็กหน่อย เอาก็เก่งแท้
แชร์แล้วจ้ารอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะคะผมรอในกลุ่มแล้วจ้าคงแข่งกันเลยทีเดียวเจ้าเลยพี่น้องพระเอกน้อยน้องเอ้ยก็สวัสดีน้องคอปเตอร์ น้องกังฟูมาแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมไรนี้น้องกังฟูก็มาด้วยพี่น้องหลายคนสงสัยว่าเอาขึ้นมาอะไรวันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ
ครับพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิมวันนี้มาทำงานนะคะผมบอกกับพี่น้องทางบ้านนะลูก
สวัสดีครับผมหมอกับผู้เราไปพูดครับหมอลำเสียงหกครับวันนี้มีแหละชุดซีซั่นสาม
ครับ
อี พี ที่สี่บัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทฝากพ่อแม่
ครับผม ครับผม
ซื้อบัตรเขาว่าเบิ้ง กันหลายๆด้วยนะครับผมเขามาเป็นกำลังัใจบักหลาในด้วยครับ
คร บผม ครับผมเจอกันในกลุ่มคืนนี้นะครับผมเจอกันในกลุ่มในเฟซกันแพ้เข้าโรงพยาบาลเป็นอะไรคะไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะพี่น้องอืมอันนี้เป็นทีมนางจีดแล้วก็ทีมไลฟ์ถึง Channel นะคะผมเพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องบรรยากาศยามแลงบ้านเฮาพี่น้องครับผมนี่ ทีมไลฟ์ถึง Channel นะคะผม ทีมไลฟ์เรามาถึงแล้วนะคะผมแล้วก็บรรยากาศน้องๆตอนนี้กำลังพากันเอากับคงกับเขาอยู่พี่น้องในครัวตอนนี้กำลังคือกักที่เดียวเชี่ยวแหละพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศในครัว อันนี้เป็นบรรยากาศในครัวนะคะ อืม กำลังเมากับเขากันนะคะผมทางนี้เจนามรถตู้ซิ่งว่ายังนี่ได้ยังกินเนี่ย ว่าสิตำมาฮง รอในกลุ่มแล้วเจอกันในกลุ่มนะคะผมตำวงพี่น้องอู้พี่น้องหอมหอม บ้านตำเตะเตะ รอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะคะผมเจอกันในกลุ่มเด้อนี่พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องตอนนี้ทีมศิลปินก็กำลังเดินทางเข้ามากำลังเดินทางเข้ามาเรื่อยๆครับผมบริเวณบ้านพักของเรานะครับผมบรรยากาศเฮากำลังคึกคักพี่น้อง อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนร้านก๋วยเตี๋ยวแม่พูนพี่น้องนะครับผมตอนนี้ทีมถึง Channel ก็กำลัง กินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องรอโอรมาในกลุ่มนะคะเจอกันในกลุ่มนะคะผมกังฟูมาแล้วน้องกังฟูมาแล้วครับผมตอนนี้ทีมไหลเข้ามาหอดแล้วพี่น้องกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องยังไม่ได้ซ้อมเหรอคะวันนี้ไม่ได้ซ้อมนะคะผมเพราะว่าวันนี้เราจะชุดเพชรนะครับผมทีมชุดเพชรพี่น้องลำเลืองมายารับบไดลูกสะพายเป็นกระเทยเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มาเจอกันนะครับเจอกันนะพี่น้องเด้อในสตูเสียงไม่หกนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอดจอดบ่ถึงนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อบัตรกลุ่มปิดรอยี่สิบเก้าบาทพี่น้องครับผมสำหรับซีซั่นที่สาม อี พี ที่สี่คืนนี้เสียงวิหกเธียเตอร์มาเจอกันนะครับผมเข้ารอแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม เจอกันในกลุ่มท่านี่ร้านลูกชิ้นเนี่ยพี่น้องว่างหาร้านก๋วยเตี๋ยวบนนี้ร้านลูกชิ้นพี่น้องร้านร้านค้าหลายหลายพี่น้องนี่อันนี้กับพระเอกทอฟฟี่เฮ้าครับผมเป็นไงครับมื้อนี้
มือแรงชุดเพชรเด้อครับพี่น้องครับ
ชุดเพชรครับพี่น้องห้ามพลาดเด็ดขาด
แบบหยาบหยาบในยารับอะไรดูสะไพเป็นเก่า
ครับผมรอแล้วจ้าเอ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 าไม่ยังนี่
ใครนี่ใครเหรอ
เออ
รู้ไหมนี่ใคร
ใครเนี่ย
ไอ้ช่วยไอ้ช่วยเราจะพาไปช่วยกันเอาโรงงานมันมี thank you
<laughs>
ไม่มาแต่งงาน
โอ้ย เมื่อแรมเรื่องกันเลยมาโอ้
ลูกชื่อหยังก่อนอันนั้นนะอันนั้นนะผู้น้อยๆนั่นนะ
เออ
อืม
สวัสดีครับลูกสวัสดีแม่ตู่ด้วยนะครับผม
บอ หนึ่งผู้หนึ่งอ่ะนะ
<laughs>
บออันนั้นนะอันนั้นนะ
ใครอ่ะ
เอาหรือเปล่า เอออันบออันนั้นนะ
<laughs>
พระเอกน้ำแม่
พระเอกน้ำ
ไม่มากอืมไม่มาก
พระเอกน้ำแม่มักติอืมมีหอรับเชิญไหมติแอดมิน
เก้าพัสดุ
เพิ่นไว้ไม่หอดอ่านรับเชิญแม่ไม่ติว่าซั่น
เนี่ยเก้าพัสดุ
เข้าพัสดุ
เปิดไหมพัสดุ
โมเมนต์ไมบัสดีได้นี่เข้าพัสดุเข้าพัสดุพะนะผิด
นี่กูเปิดปะนี่
มีตัวเนาะ
ดิฉันจะขึ้นกลุ่มเปิด
เออ
เจอแน่เดี๋ยวไปลบหน้าก่อน
เก้าพัสดุเตะ
เจอกับเกาพัสดุใครเอ็มนี้กลุ่มเปิดเจอกับเกาพัสดุกลุ่มปิดเจอกับไม่บอก
เออไม่บอก
กับดอกเหมย
เก้าพัสดุ
ผมไม่บอกแน่นอนเพราะว่าเขาจะบอกเก่าของหมู
สวัสดีค่ะ
ทีเซอร์ไผ่
เสื้อไผ่คันบอกกันสิบ่เขาด้วยเนาะ
แมนต้องเขาไม่แรงเจอกับเกาพัสดุกันแล้วกัน
อืม เก้าพัสดุ
กลุ่มเปิดนะจ้าอย่าลืมดู
มื้อนี้ลำเรืองในท้องเรื่องอังกอร์
ติดตามบอสโนกบอสวิกค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะผมทางนี้กะสิเพื่อนก็ได้กี่อย่างเนาะทางนี้เนาะหัวหน้าทีมงาน
แม่ฟ้องเขานี่ลามะขามอ่อน
ติดตามบอสโนกบอสวิกขอบพระคุณหลายๆครับผมนายไหนแม่
นี่ไง
ป้าเห็นละสมตาเลย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
อืมแอดมินน้ำลายแตกแล้วน่ะ
อยากกินอ่ะ
เอาศิลปินขึ้นทุกคนที่กลุ่มเปิดใช่ไหมสิขึ้นมาเนี่ย
เป็นยัง
ศิลปินขึ้นเดือนเนาะ
เอามาเกาพัสดุไง
มันหลายมันหลายพวง
กระสร้างเส้นไปแขกรับเชิญ
เอาศิลปินวันนี้ประมาณสามสิบสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบห้า
บ่ขึ้นถามหรอก
จะดังถึงแขกรับเชิญบอก
ศิลปินเยอะมากทุกคนพี่น้อง
รับเชิญหลังจากที่มา
ยังเกาะ
ลามาคือเม็ดที่นี่ก็ได้เม็ดที่ไร
เออนี่แห้งง่ายกว่าว่า
<laughs>
มาคือเม็ดที่นี่เม็ดที่ไรเองเออ
เดี๋ยวไล่นอกเอง
เดี๋ยวเจออะไรรอบนอก
ไล่ข้างนอกเตะ
ไล่รอบรอบรอบนอกเออ
เดี๋ยวเจออะไรรอบนอกเหรอ
นายเก็บตก
เดี๋ยวเจอ
บอเชิญแม่เกาพัสดุนางแนตีคนกำลังทอง
เออ
อย่าเจอ
เดี๋ยวไล่เอง
กลุ่มปิดเหรออย่าเจอกลุ่มฟรี
เพิ่นเพิ่นว่าบอเชิญแม่แม่เกาพัสดุนางแนตีคนกำลังทองมาสั่น
เอาลูกแฝดเลยนี่
ฮะ ขาบวมให้อีนิวเต็ม
อืมพี่น้อง กระหมักม่วง
ใส่เกลือไหม
นะคะ
น้องไอายล่ะครับเจอกันเย็นนี้นะครับผมน้ำลายแตกน้ำเหล่าจ้า
เบียร์มีน้ำเขียวน้ำเขียวเฮลบูบอยไหม
น่าเนื้อพี่น้อง
มีทอดไก่ด้วยนะคะวันนี้ตอนดึก
มีทอดไก่ด้วย เอาพี่น้องครับผมฝากไว้น้ำกันละกันนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่
ไก่กับไก่ตาบอดค่ะพี่น้อง
อีหยังเกาะ
ไก่ตาบอด
ไก่ตาบอดเตี่ย
ว่าแม่ค่ะขี่รถไปตลาดละเหยียบไก่เลยเอามามาทอดค่ะ
<laughs> ขี่รถไปตลาดเหยียบไก่กันแล้วมาทอด
ไก่พนาไล่บ่
พี่น้องอันนี้เป็นมองซ่อมอันนี้เป็นเวทีซ้อมนะทุกคนแล้วก็จะมีร้านลูกชิ้นแล้วก็จะมีน้ำน้ำชาน้ำเครื่องดื่มลูกชิ้นก็มีทอดไข่ทอดไก่มีเมื่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นร้านน้ำซ่าพี่น้องครับผมร้านลูกชิ้นก็มีทอดไข่ก็มีนะครับผมกับเขากองเขายางท่าบุกกำลังก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผู้ใดที่อยากจะสนับสนุน support ลูกเสียงมีหกเด้อพี่น้องเด้อสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะอุดหนุนอุดยางลูกหลานเนาะเด้อพี่น้องนะ <laughs> อันนี้อีหยังนี่
เอาพวกเขาถ่ายบนน้ำแดงบอก
บอดบิ๊กอาไอมายังคะเจอกันตอนเย็นนะครับผมเจอกันตอนเย็นนะครับผม
มีกุมารข้างนอก
<laughs>
หนึ่งสองสาม
เออเออเออ
นั่ง
อันนี้นั่งขวักก็นั่งอย่าง
บนเวียมแดง
วิดีโอ
<laughs> นั่งขวักเดี๋ยวเออเออเฮ็ดดีให้
ป้า นางกวัก
อีโอ๊ตมึงโฟกัสมือด้วย
เอาลูกกวักไป
เอ้า คือกวักไปล่ะ
<laughs> ไปเลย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 ไงเมื่อเคยยินไหมอีโอ๊ตเพลงเนี้ย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะผมเนี่ยพี่น้องบรรยากาศหน้าห้านหน้าเวที หมองซ้อมเต้นนะครับผมของลูกๆเสียงมีหกอลังการโชว์มีร้านน้ำซ่ามีร้านลูกศิลพร้อมแสดงกลุ่มกี่ทุ่มครับกลุ่มปิดอ่ากลุ่มปิดประมาณจักทุ่มก่อนเฮ้ยเรียก สองทุ่มสามสิบกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะกลุ่มเปิดทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งครับผมนี่พี่น้องร้านน้ำซ่าก็มีร้านลูกศิลก็มีทอดไข่ทอดไก่แล้วก็จะเป็นน้ำน้ำขวดน้ำอัดลมนะครับผมทางผมกำลังก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผู้ใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับผม support เครื่องดื่มอาหารการกินน้องๆแดนเซอร์นะครับผม หลังไมค์ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่สนับสนุน support ลูกหลานหมอลำเสียงมีหงนุปสกรแล้วก็หมอลำอลังการโชว์ด้วยดีเสมอมานะครับผมอันนี้พอไทย อันนี้พ่อไทยมาแล้วนะครับผมนั่งกวักที่นั่งกวักน้ำลายแตกจ้า นี่ นี่ พ่อไทยมาแล้วนะครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ด้านนี้เพิ่งกำลังกิน บักขามบักหยางอยู่พี่น้อง
จ้า
ต้มขาม
ส้มขามไก่ทำแจ่วอ่ะโคตรอร่อยเลย ว้า
อันนี้ไร